ผู้หญิงหลายคนนะคะ รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโสมเนี่ยคือสิ่งที่ดี
ใช่แล้ว
หลายคนก็จะดื่มนะคะ แล้วก็ไปหาโสมดีๆนะคะ มาดื่มกินเพื่อให้ผิวพรรณมันเปล่งปลั่ง แต่วันนี้คุณจะได้โสมแดงอายุ 6 ปีนี่เรือเอามาให้ดูเลยนะคะว่า
ค่ะ
นี่คือต้องรอ 6 ปีกว่าที่จะทำออกมาแล้วสกัดให้มาอยู่ในขวดแบบนี้ นั่นคือผลิตภัณฑ์LLang นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยไม่ต้องดื่มแล้ว หรือใครจะดื่มไปด้วย แล้วก็ทาไปด้วยก็ได้
คือจ๋ารู้สึกว่าการทาเนี่ยมันตรงจุดมากกว่าคุณผู้ชมถ้าดื่มใช่ไหมมันดีกับร่างกายแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะส่งผลกับผิวเราเมื่อไหร่ฉันจะผิวตึงเมื่อไหร่ริ้วรอยจะหายไปวันนี้นะคะมาดูแลกันโดยตรงดีกว่าคุณผู้ชมกับผ่ลิตภัณฑ์LLang
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช
ที่ต้องบอกว่ารัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขาดูแลมาโดยตลอดเลยคือร่วมทุนเลยใช
ค่ะ ตั้งแต่เริ่มปลู
่
กเลยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคือกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมเห็นราคาแล้วจริงๆก็โหรีบซื้อกันแล้ว เพราะราคาเซ็ตของเรานี่ถูกกว่าราคาขายปลีกอีกนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมรู้ว่ากว่าที่จะมาเป็นขวดแบบนี้ หรือว่าครีมให้เราได้ใช้กันนะคะ คุณผู้ชมค่ะเขาต้องรอถึง 6 ปี และต้องปลูกในแหล่งซึ่งดีที่สุด
นั่นก็คือแหล่งชองกวางจังนั่นเองคุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามีภูมิประเทศที่ดีที่สุดอะคือดีที่สุดในเกาหลี
ใช่ค่ะ อุณหภูมิความชื้นต่างๆนานา
ใช่แล้วคือเกาหลีว่าดีแล้วใช่ไหมคะสำหรับโสมแต่โสมที่ดีที่สุดของเกาหลีต้องชองกวางจังเท่านั้นนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้ว LLang ก็เป็นบริษัทเดียวที่สามารถได้สัมปทานทั้งหมดนี้
จากพื้นที่นั้นนะคะ
ใช่แล
แล้วเมื่อ้สักครู่คุณผู้ชมจะเห็นแล้วโสมตอนแรกเป็นสีขาวแล้วเปลี่ยนมาเป็นสีแดง
ว ค่ะ
นั่นคือโสมที่ผ่านกระบวนการนะคะในการอบนะคะ ใส่ความร้อนเข้าไปเพื่อที่ทำให้ สารอาหารต่างๆ สารซาโปนินเนี่ยแหละ มันเข้มข้น มันอยู่ในโสมแดงแล้วก็สกัดออกมาอยู่ในครีมอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชม แค่กระบวนการแค่นี้กว่าจะรอ 6 ปีกว่าจะสกัดกว่าจะอะไรทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วนี่ก็ไม่แพงเลยนะ ขาย10,000ยังไม่แพงเลย
เอาเป็นคุณผู้ชมคะแค่ว่ารอโสมโตเนี่ยตั้ง6ปีแล้วกว่าเขาจะเอามาบ่มมาสกัดอีกคือมันต้องใช้เวลายาวนานมากๆนะคะคุณผู้ชมแล้วหลายๆคนบอกว่าไปหาซื้อข้างนอกได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ เอาได้
ไม่
แต่แพง
มีนะแต่ว่าโอ้โห จ่ายกันหลักหมื่นนะคุณผู้ชมถ้าอยากได้
ดิฉันเคยไปดูคุณผู้ชมค่ะ จะอยู่ในพวกเขตปลอดภาษี
ค่ะ
แล้วก็ห้างไฮโซไฮโซหรือว่าไม่ก็คือสปาเท่านั้น
แล้วราคาล่ะคะพี่กลุ่ม
คือสูงมาก เอาจริงๆ ราคาตอนนี้เนี่ยเซรั่มขวดเดียวก็ 2,500 เข้าไปแล้ว ครีมก็
โอ้โห
3,700 แต่วันนี้ย้ำนะคะว่าเช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชม นี่มีขนาด 50 มิล มีสารสกัดสำคัญนะคะ คุณผู้ชมนั่นก็คือโสมแดงอายุ 6 ปี มีซาโปนิน เขาจะช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงกระจ่างใสอย่างที่ดิฉันบอก ใช้เซรั่มก่อนพอเนื้อจะเบาแล้วซึมลงไปสู่ผิวชั้นลึกนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งสารตัวนี้แหละมันจะช่วยเขาเรียกว่าชะลอแก่เอาง่ายๆ
ค่ะ
เหมือนคุณดื่มโสมเลยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็กลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่สะอาดสะอาดไม่ได้ฉุนเป็นสมุนไพรนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้เนี่ยบวกกับสารสกัดจากรากโบตันอีก
ใช่แล้วคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอย่างจ๋าเองเป็นคนจีนนี่ยังทนยาจีนไม่ไหวเลยอะแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมคะอย่างโสมแดงกลิ่นโสมแดงที่อยู่ในกระปุกนี้หรือว่าในขวดของเซรั่มเนี่ยคุณผู้ชมรับรองว่ามันเป็นกลิ่นแบบสะอาดบริสุทธิ์คือมันไม่ได้เป็นกลิ่นเหแรงๆ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ฉุนๆ นะคะคุณผู้ชมให้ดูเนื้อด้านในนิดนึงคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่า คืออันนี้เป็นครีมนะ แต่เนื้อคือไม่เหมือนครีมเลย เพราะว่าเป็นแบบว่าเหมือนออกเหมือนเจลด้วยซ้ำคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เหมือนครีมเจ ล ค่ะ
เวลาทาไปนะจะรู้สึกว่ามันสดชื่นมากอะ่ะ
ใช
คือมันตัว่เนื้อเจลเองก็เย็นใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมขอเน้นเลยว่าเรื่องกลิ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือมันหอมอะหอมแบบธรรมชาติอะค่ะ คือมันไม่ใช่เป็นกลิ่นโสมแบบฉุนเตะจมูกเงี้ยไม่ใช่นะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญเนี่ย
ไม่ได้มีกลิ่นแรงๆแต่ที่สำคัญคือเขาจะบำรุงผิวทำให้เรียกว่าเหมือนแบบผิวเลือดลมดีมีเลือดฝาดดูเปล่งปลั่งเพราะฉะนั้นน่ะจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปเลยไม่ว่าจะเป็นลดเลือนริ้วรอยหรือกระจ่างใสนะคะตัวโสมเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างให้ผิวที่สวยแบบผิวเด็กอ่ะ
ค่ะ ค่ะ คือผิวมีน้ำมีนวลคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคือบางคนเนี่ยหน้าตึงจริงแต่ตึงแบบดูแบบแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณผู้ชม่ใช้เซรั่มกับครีมควบคู่กันนะคะด้วยส่วนประกอบจากแมคคาเดเมียเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยขาวแล้วก็เนียนแล้วก็นุ่มเลยเปล่งปลั่งมีเลือดฝาดอย่างที่เราบอกไปว่ามีน้ำมีนวลสุดๆค่ะ
ใช่ ก ร้าน ใช ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่วันนี้พิเศษสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ฟรีไปก็คือมาร์คซึ่งเป็น Special Gift นะคะคุณผู้ชมมาร์คตัวนี้ที่ฉันบอกได้เลยนะคะว่าพรีเมียมเทียบเท่ากับมาร์คแพงๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็แพงนะ
คือก็เป็นมาร์คที่ทำจากโสมแดงเหมือนกันมันก็ต้องแพ่งเนาะ
แผ่นละประมาณ 500อ่ะ ใช แล้วคุณผู้ชมขาอันนี้คือเข้มข้นไปด้วยสารสกัดจากโสมจริงๆดูตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้เดี๋ยวดิฉันจะบีบให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอยู่ในถ้วยแล้วเขาจะมีเนื้อเป็นยังไงขอบอกว่าเนื้ออันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ
คุณผู้ชมดูเนื้อคือแปลกจากมาร์คทั่วๆไปแน่นอนจ้ะมั่นใจปกติเนี่ยมาร์คจะเป็นแบบใสๆหรือไม่ก็เป็นเจ่ลขาวๆแต่คุณผู้ชมดูความเข้มข้นของตัวนี้นะคะ
แอบเสียดายอ่ะ <laughs> ใช ค่ะ
คือเป็นสีขาวเข้มข้นมากๆเลยไม่ได้เหลวๆนะเห็นไหมคะ
ข้นอย่างนี้เลย นี่คือสารสกัดจากโสมเข้มข้นที่